ผมไม่อยากเห็นภาพครับที่ท่านเดินลงพื้นที่แล้วมีประชาชนมาก้มกราบท่านน่ะ นะครับทั้งที่ท่านยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลย ทำให้ผมได้คิดครับ ว่าสิ่งที่มันปรากฏการณ์เนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ประชาชนเขาอยากจะกราบท่านจริงเหรอ นะครับหรือสร้างภาพ หรือไปจ้างคนมานะครับซึ่งมันไม่ควรหรอกครับที่จะให้ภาพเหล่านี้เกิดขึ้น
ก็คือเวลาที่บอกว่าเวลาผมลงพื้นที่นะครับแล้วก็มีประชาชนมากราบเท้าผมนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมผมก็เห็นด้วยว่าไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ได้ กราบเท้าพยายามที่จะกราบเท้าประชาชนกลับเพราะว่าผมคิดว่าคนเท่ากันนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ก็ได้รับคำอธิบายว่าเป็นการบนบานศาลกล่าวนะครับให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ได้อธิบายว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรแบบนี้นะครับก็เห็นด้วยว่าไม่ควรที่จะให้ใครมามากราบเท้าใครใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น สมาชิกรัฐสภาหรือไม่ได้เป็นสมาชิกรัฐสภานะครับ
นะครับเอาเด็กมาขึ้นเวที นะครับเชียร์อายุสิบขวบเองฮะ เชียร์ท่านพิธาพิธา นะครับผมรู้สึกว่า ผมจะอยู่ลำบากเหมือนกันนะครับจะไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะครับเพราะคนเชียร์ท่านมากเหลือเกิน
ประเด็นที่สองที่ท่าน วุฒิสมาชิกท่านเพื่อนสมาชิกได้พูดไว้เรื่องเกี่ยวกับยุยงเด็กสนับสนุนเด็กนะครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญ ที่ อาจจะมีความเห็นต่างกันของสมาชิกรัฐสภาอาจจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ต่างกันหรือวัยวุฒิ อายุที่ต่างกัน เยาวชนคนหนุ่มสาวสมัยใหม่นี้นะครับ ยุยงปลุกปั่นไม่ได้หรอกครับ เขามีความคิดเป็นของตัวเองเขาเข้าถึงข้อมูลได้เยอะกว่าคนรุ่นเรา ถ้าสมมุติว่ามันยุยงปลุกปั่นได้ด้วยข้อมูล ด้วยการชักจูงด้วย propaganda ผมว่าค่านิยมสิบสองประการที่เคยมีมาก็คงจะทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้แต่ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อน คิดถึงตัวเองตอนที่เราอายุเท่าเขาอะครับ ว่าวิธีคิดของเขาว่าการเข้าถึงข้อมูลมันต่างจากคนรุ่นเราอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันตรงนี้ว่าไม่มีการไปยุยงปลุกปั่นใดๆทั้งสิ้นเพราะเขายุยงปลุกปั่นไม่ได้
ผมเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกรัฐสภาครับที่ผมได้กราบเรียนที่ประชุมไปครับ ว่า ในส่วนพฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่ไปยุยงส่งเสริมเด็กเนี่ยนะครับหรือให้เด็กกระทำการใดนะครับผมไม่ได้พูดเองครับท่านท่านไปเปิดคลิปดูนะครับ มีเด็กที่ถูกยุยงออกมาพูดเองครับ ออกมารับสารภาพเองมันเกิดจาก ที่เขาทำไปเนี่ยนะครับมีพรรคก้าวไกลนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับมันปรากฏในคลิปนะครับท่านก็ต้องไปดูเองด้วยนะครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับผมคิดว่าเรื่องคลิปอะไรพวกนี้สมัยนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีมันมีทั้ง fake news มีทั้ง information operation ใครจะทำคลิปอะไรขึ้นมาก็ได้เนี่ยมันยังไม่ได้รับการตรวจสอบถ้าเป็นผมเวลาจะพูดอะไรแบบนี้ในทางกลับกันที่อาจจะทำลายผมหรือทำลายฝั่งตรงกันข้ามนะครับผมก็คงจะพิสูจน์ก่อนที่จะเอามาพูดในรัฐสภาแห่งนี้ครับว่าเป็นข้อเท็จจริงสักเท่าเพียงใดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกพูดไว้เนี่ยมันถูกบันทึกไว้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คนที่จะเป็นผู้นำได้ต้องมีวุฒิภาวะพอในการตรวจสอบว่ามันจริงไม่จริงอย่างไรแต่ยังไงก็ดีครับก็จะทำตามคำแนะนำท่านครับแล้วเดี๋ยวจะลองไปศึกษาดูแต่ผมเชื่อว่าไม่เป็นความจริงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับยุตินะครับ
ครับท่านประธานครับนิดเดียวครับไม่ได้ต่อโต้ตอบโต้กันนะครับ เพียงแต่จะกราบเรียนว่าท่านก็ต้องไปดูด้วยแต่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาอยู่ในสายตาท่านตลอดนะครับว่ามันไม่ใช่เฟคนิวครับมันเรื่องจริงครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ